ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนย เนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อย โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก เก้า หก แปด เก้า
ปลาการ์ตูนมันมันไม่มีมันมีชื่อนะเป็นพ่อพันธุ์มันเนี่ย ตะพงแดง วิจัยเพาะได้แล้ว
เดินยากหน่อยนะครับ
อันนี้ขนาดอายุเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้นี่ประมาณ
อืม ช่วยเลยช่วยเลย เดี๋ยวมีกล้องแล้ว นั่นอายุประมาณ
อายุประมาณ ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน
ครับประมาณห้าเดือนครับ
เอาแล้วแล้วอย่างตัวใหญ่นู่นน่ะ
ตัวใหญ่ลูก
อ๋อ
ได้ครับอยู่ได้ครับ
เอ้ยแล้วอย่างนี้เราให้หญ้าทะเลเหรอ
อ๋อเปล่าครับไอ้นี่ให้เป็นพวกอาหารกุ้งครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมเอาสักสองตัวนะครับไปไปลงในตู้แล้วก็เดี๋ยว
ได้ อันนี้ปลาเลยเหรอนี่มันอยู่ในนี้ได้ ปลาทอดไหม ดู นี่ได้ถึงหนึ่ง ไม่ได้ถึงหนึ่งตัวเราตามไม่ไม่ ไม่ ก็เลย
ประมาณปีครึ่งแล้วกันครับประมาณปีครึ่ง
แล้วแล้วแล้วถ้าพ่อไอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้ประมาณ
อ่า
อายุมัน
เป็นสองปีครับใช้
สองปี โอ้ห้าเดือนนี้ก็ยังถือว่า ยังตัวเล็กอยู่นั่น
ครับปกติ
ย้อนมันอ่าประตู อันนี้อะไรหญ้าทะเลดอกไม้ทะเล โอ้โห